อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย 18M ตกเท่าไหร่อ่ะ วันนี้ต้องแจกโค้ดให้หมดนะเนี่ยวันเนี้ย วันนี้ต้องแจกโค้ดให้หมดเด้อ เข้ามาเล่นกันได้เด้อ400เลยเหรอ โอ้ย จะมีคนเล่นไหมเนี่ย ห้อง1 PVP ครับ มีแปะ 2.5 โอ้สวยจัด เสียงเกมตีกันไม่ได้ มา ใครจะทักหาผม เฮ้ย โอ้ไม่มีใครเล่นเลยเว้ยวันนี้ โอเวอร์บวก7บวก8ราคาเท่าไหร่ ราคาไม่แพงครับผม โอเวอร์บวก7บวก8น่าจะตกอยู่แค่ประมาณสัก500เอง แต่1,000แต่พันกว่า มีงบพันกว่าก็ได้ของดีแล้วครับ เอาเป็นแบบพันกว่าดีกว่า คือได้อร้อยเลยอ่ะ1,200เองครับ ได้อร้อยมาเล่นเลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะด้วย แต่ถ้ามีเงินหน่อยก็ไปซื้อไอ้นี่เอาก็ดีซื้ออะไรอ่ะ ไอ้ที่มันเป็น เฮ้ย มันกระตุกหรือยังไงอ่ะ ไลฟ์ผมมันเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย1,200อะครับ ได้โอเวอร์อร้อยไม่งั้นก็เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ เปลี่ยนเป็น ไซเบอร์โคมครับผม เปลี่ยนเป็นไอ้ไซเบอร์โคมไซเบอร์โคมก็ดีนะครับ ตัดดีกว่าเยอะเลยไซเบอร์โคม เดี๋ยวผมพาไปดูไซเบอร์โคม เนี่ยแม่งก็มาหาดูตัดเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะ หน้าต่าง โคมใช่ไหมโอเค ก็ลืมว่ามันทำอย่างนี้ได้นี่ เนี่ยดูตัดโอเวอร์นะครับ โอเวอร์อ่ะเนี่ยตัดมันสเปรย์340นะกับฮิต280 mana 3,000กับ HP 3,600 คิได้แค่มา10แล้วก็คี damage ได้10แล้วดูไซเบอร์นะ ไซเบอร์ hit 880 สเปรย์400อ่ะ คี25 คี damage 40อะครับไซเบอร์ดีกว่าเยอะเลยอ่ะแนะนำไปเล่นไซเบอร์ดีกว่าครับ โปรดใช้ความถี่เฟรมที่3-4 วิ ไปใช้นี่ดีกว่าไปใช้ไซเบอร์โคมดีกว่าครับไซเบอร์โคมดีกว่า ไซเบอร์โคม status ดีที่สุดดีกว่าโอเวอร์น่าจะเป็นออลอยได้เลยครับผมแล้วมีคีกับคี damage ด้วยที่ได้เยอะกว่าก็ไม่เปลืองช่องคีด้วยครับ PVP ห้องหนึ่ง เฮ้ยไม่มีใครเล่นเลยอะไรวะน่ะสวัสดี6ท่านนะครับไซเบอร์ราคาแรงไหมครับไซเบอร์ราคาก็ประมาณพันกว่าเหมือนกัน1,500ประมาณนี้ ลองไปดูในประมงอะครับประมูลอะ เยอะอยู่นะ ในประมูลอะมีเยอะอยู่ต้องลองไปดู ประมูล วันนี้วันศุกร์ เฮ้ยไม่มีใครเล่นเลยนี่ เอ้าทำไมเป็นเงี้ย ดังนั้นชมดูอาจจะอันนี้ ทำไมเป็นนี้ทำไมเป็นนี้ ทำไม stream ผมมันค้างๆไหมครับ รับมือเสื้อหลัง hunter ไปเล่น PVP ดีกว่ามั้งถ้าเป็นแบบเนี้ย ไปเล่น PVP เก็บตัวทีดีกว่าวะ ไปไม่มีใคร PVP เลยฮิตแหม่ม พอละหาห้องนานจัด หาห้องโคตรนานเลย ประมูลที่ไหนครับวันนี้ใครประมูลผมจำไม่ได้ครับ วันนี้วันศุกร์ รอดูสักประมาณทุ่มสองทุ่มอะครับเดี๋ยวเขาก็คงว่ามี คนประมูลอยู่ครับ รอดูประมูล พอประมูลยังไงก็ราคาดีกว่าครับ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สาม สามชิ้น วันนี้มันไม่มีคนเล่นเหรอครับหรือว่ายังไงอ่ะวันนี้เขาไม่เล่นกันเหรอ PVP อ่ะ วันนี้เขาไม่เล่นกันเหรอ PVP หรือยังไงกันวะเนี่ย อ่ะถ้าไม่มีใครเล่น PVP ก็ลงไลฟ์ดีกว่าวะ ยึดแหม่ม วันนี้เขาไปไหนวันนี้วันอะไรอ่ะวัน ทำไมไม่มีคนเล่น PVP วะ ใช่เหรอ เขาไปเที่ยวกันเหรอวะ
เคยไม่โทรมาแต่งงาน
ใช่เหรอ เขาไม่รู้อ่ะ
บอก ก็แต่ง มาแต่งมาขอเมีย แต่งมาขอเมียหน่อยได้ไหม
เขาไม่รู้ อุ้ย คนไปไหนหมดวะ แล้วทำไมมันกระซิบไม่ได้ จริงเงียบเหงาจัดวันเนี้ยไม่มีคนน่าจะต้องพักมั้งเนี่ย ถ้าอีกประมาณ18 นาทียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกก็น่าจะต้องพักผ่อนแล้วอ่ะผมว่า ไม่ไลฟ์ละ พอละ โอ้ทำไมเหงาจังวะเนี่ยไม่มีใครมาเลยเฮ้ยยี่แม่เล่น PVP กูไปนอนก่อนมั้งเนี่ย ฮะ เดี๋ยวขอชมหน่อยว่าเมื่อกี้ แกว่าอะไร คุณต้องใส่สัตว์เพื่อแลก สัตว์เหรอ ไหนขอชมหน่อยดิ วันแรกโมงหนึ่งละยังไม่ได้เล่นเลย นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไร